ก็เลยมีปัญหาเรื่องดอกไม่ติด ยอดไม่ไป ใบมันเล็กมะเขือเทศเล็ก
ลูกเล็ก
แล้วก็แข็ง
พวงไม่สวยเจ้าแม่น
คำถามเรื่องเวลาใส่น้ำนักเกินไปหรือขาดน้ำของต้นมะเขือเทศนะครับแต่มีในก็เวลามีปลูกแบบนี้นะครับเราไม่รู้เลยอ่ะมันน้ำพอหรือไม่พอใช่ไหมก็ชั่งเอาได้นะยกได้อ่ะแต่ผมว่ามันเบา
ยกเอา
เวลาเบาอ่ะก็ต้องใส่น้ำเพิ่มนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็เห็นน้ำทิ้งเห็นน้ำลงมาถ้าน้ำไม่ลงมาก็
แสดงว่ามันแห้งเกินไป
มันแบบเนี้ยไม่มีน้ำเลย น้ำที่ใส่ไม่มีออกก็คือน้ำขาดถ้ามีน้ำทิ้งเท่ากันกับน้ำเข้าคุณก็ใส่น้ำเยอะเกินไป
เยอะเกินไป
วิธีการที่ง่ายที่สุดชั่งเอานะครับยกสแลบแต่ที่ผมใช้นะครับตั้งแต่แรกนะครับเวลาเราใส่น้ำเราก็ต้องมีน้ำทิ้งถ้าไม่มีน้ำทิ้งหมายความว่าน้ำใส่ไม่พอก็เลยมีปัญหาเรื่องดอกไม่ติดยอดไม่ไปใบมันเล็กมะเขือเทศเล็กแล้วก็แข็ง
ไม่พอ ลูกเล็ก พวงไม่สวยเจ้าแม่น
ไม่ใหญ่ครับน้ำหนักมันไม่ได้
แม่น
ก็เลยต้องหา balance ครับเอาน้ำทิ้งประมาณ 20% หมายความว่าคุณใส่1 ปอนด์ซีซีเนี่ยต้องวัดนะฮะ เนี่ย นี่เราวัดนะ
น้ำนี่น้ำเข้า
เรามีระบบ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ใช่ไหมเรามีระบบแล้วแต่เราต้องวัดเอานะเพราะว่าเราก็ต้อง Smart ถ้าเครื่องบอกว่าใส่แต่มันไม่ได้ใส่จริงก็ไม่ work
แม่น
อันนี้ได้1ปอนด์ซีซีนะครับเนี่ยให้ดูนะ1ปอนด์ซีซีนะครับ เป็นน้ำปุ๋ยนะครับเห็นไหมแล้วก็น้ำทิ้งยังไม่มีเลยอ่ะเนี่ยไม่มี ก็หมายความว่ายังไม่มาแต่ถ้าไม่มาทั้งวันต้นใหญ่มีแดดแสงไม่ใช่ฝนตกหมายความว่ามันแห้ง
มันแห้ง
ถ้าไม่แห้งเกินไปต้นมันไม่ชอบมันจะยุดแล้วก็ดอกมันร่วงมันบอดมันไม่ดีครับถ้ามี
ร่วง
20% น้ำทิ้ง work อย่าลืมนะครับ Smart Farming ต้องมี
ต้องมี smart farmer ด้วยนะคะ
Smart Farmer ด้วยนะครับ